เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย 8 ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว รบกวนเวลาเพื่อนๆสักนิดนึงนะครับ UgPhone เป็นโปรแกรมเปิดใน iCloud นะครับ ไม่ได้เปิดในมือถือเรานะ สมมุติเราไปเปิดเสร็จแล้วเนี่ย เราสามารถกดปิดได้เลยครับกดปิดมือถือได้เลย มันจะทำงานของมันเองนะครับ ซึ่งจะสามารถเปิดมือถือทั้งหมด 10 จอ สามารถโหลดเกมต่างๆ ในประเทศจีนได้ไต้หวันได้หมดเลยด้วย APK Pure ตัวนี้นะครับ สวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Go Go Muffin นะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตแจกโค้ดก่อนเลย ก็มันไม่ใช่โค้ดใหม่อะมันคือโค้ดเก่าแต่ว่าใช้ได้ อันนี้มีผู้เล่นมาใหม่ถามเยอะนะครับ กดฟันเฟืองแล้วกดคำว่าโค้ดแรกเนี่ยเลยครับ ต่อไปที่จะพูดก็คือทำไมพลังเยอะ แต่ว่ายิง damage เบาเกิดขึ้นจากอะไร สรุปนักธนูใส่เป็นเซตมืดทำไปเลยรอดีกว่าหรือเปล่า แล้วก็เป็นในส่วนการหาเพชรฟรีนะครับ อันนี้เป็นเพชรฟรีแบบลุ้นโชค บางทีก็จะได้ 2,000 ถึง 4,000 นะ อันนี้หมีได้มาอยู่รอบหนึ่งนะครับ แล้วก็ตอนนี้เป็นข่าวดีสำหรับไม่ใช่เซฟ1นะ ตั้งแต่เซฟ2ถึงเซฟ33นะครับ ตอนนี้หาตี้ง่ายแล้วเดี๋ยวมีขออนุญาตขึ้นให้ดูทำไมเขาไม่เอาเซฟ1เหตุผลเพราะว่าเซฟ1คนเยอะอยู่แล้วครับ โอ้โห แชทโลกนี่เดือดเลยนะ ตอนนี้ฝรั่งกูมากันบานเลยตอนนี้อะไร15สล็อตอะไรก็ไม่รู้เนี่ยโชคดีแล้วกัน เซฟ1เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่เลยนะครับ เพชรฟรีหาจากไหนก็อันนี้หมีเคยทำคลิปไปแล้วหาในเกมยังไงนะ แต่ว่าถ้าเกิดสมมติจะมาหาดวงก็จากตรงนี้ครับ อันนี้คือที่หมีได้นะ นี่เห็นไหม สุ่มตรงนี้จะมีโอกาสได้เพชรอยู่ 4,000 กับ 2,000 ด้วยนี่หมีได้มา 4,000 เลยสบายเลยเนี่ย ขออยากให้ได้ 2,000 อีกอันหนึ่งชีวิตจะดีเลย จะไม่ต้องเติมละ ก็พยายามเอาเพชรฟรีตรงนี้กับกิจกรรมแล้วก็พยายามทำทุกอย่างครับ เก็บเพชรฟรีแล้วก็รีวันละ3วันละ3แต่ละอย่างแค่นี้พอแล้ว แค่นี้สายฟรีก็เล่นได้แน่นอนครับ สรุปนักธนูทำไมถึง ตอนนี้ต้องขอบคุณใต้คอมเมนต์นะครับ ที่คือถ้าเกิดหมีไม่รู้อะไรสามารถมาพิมพ์บอกได้นะ พิมพ์บอกแบบดีๆ ถ้าเกิดมาแซะหรือด่ากันอันนี้ก็ หมีว่ามันมีประโยชน์ครับ มีอะไรก็มาแชร์ข้อมูลบอกกันดีกว่า เพราะว่ามันจะได้มีประโยชน์กับผู้เล่นใน Go Go Muffin ด้วยนะครับ Dark Walker โอ้โห แค่ชุดก็กินขาดแล้วนี่เห็นไหม skill ก็คือ damage เงาคือความมืดครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆจะทำเซตแบบใช้ยาวทำความมืดไปเลยก็ได้ ไม่ต้องทำน้ำแข็งแล้วแหละ เพราะว่าเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนไปเราก็ต้องไปทำอีกใช่ไหมมันก็เสียเวลานะครับ เซตมืดเราดูจากตรงนี้ไปเลยครับนี่ เซตมืดก็คือเป็นรูปเบ่งกล้ามนั่นเองนะครับ ก็คือเซตทนทานนั่นเองนะครับนี่ ทนทานเห็นไหมถ้าเกิดเราใส่เลยว่า5ครบเนี่ยมันจะได้ damage จากเงาอีกเพิ่มอีก 2% แต่ถ้าเกิดตอนนี้เราเป็นในส่วนคลาส2เนี่ยมันใช้น้ำแข็งเห็นไหมเขาจะติ๊กถูกไว้ที่น้ำแข็งเห็นไหมเพราะว่าตอนนี้เราเล่นเนี่ยก็คือน้ำแข็งเนี่ยมันจะบวกเพิ่ม 2% จริงๆมันก็ไม่ได้เยอะอะไรมากแต่คือถ้าเราใส่ตรงเซตได้ก็จะดีครับประมาณนี้นะ สรุปก็คือไอ้รูปโล่มันหายากมากเลยอ่ะมีก็เลยแนะนำว่าเล่นธนูก็ทำทนทานไปเลยดีกว่าครับมันจะได้แบบเปลี่ยนคลาสไปแล้วก็ใช้ได้ยาวถูกไหมครับประมาณนี้นะ วิธีการทำถึงเลเวล5ก็ไม่มีอะไรเลยครับ ก็แค่น้องแมว 5 ช่องต้องเป็นรูปทนทานหมดเลยก็คือรูปเบ่งกล้ามเห็นไหมทีนี้หมีก็ทำรอไว้เรียบร้อยแล้ว นี่ อันนี้เต็มอันนึงแล้ว เดี๋ยวไปทำอีก 3 อันเต็มหมีก็สบายแล้วประมาณนี้นะครับอ่ะจบเรียบร้อยในส่วนน้องแมว เซตมันสามารถแบ่งได้เพื่อนๆเห็นโบกับดาวไหมเห็นไหมเนี่ยหมีก็ใส่ในอย่างละ2เห็นไหมครับโบ2เห็นไหมดาว2มันก็สามารถเป็นคิดเป็นเซตได้เหมือนกันแต่ว่าหมีว่าอย่างนี้ไม่ค่อย work เราควรเอาเป็นอย่างใดอย่างหนึ่งดีกว่า มันจะได้ไปด้วยกันมันจะมีโอกาสถึง20ตอนบวก20มันบวกเยอะครับ เดี๋ยวมีให้ดูนะ เห็นปะหัวใจรูปดาวเห็นไหมครับเรียกว่า5ทุก1ชั้นจะได้ยอมรับการจากแมวเห็นไหมจะบวก attack 4% เลยซึ่งตรงนี้ช่วยเราได้เยอะ หรือว่าจะเป็นในส่วนเลเวล3ก็ได้ครับเห็นไหมเพิ่ม damage ที่ได้รับ 5% อันนี้ก็ช่วยได้เยอะแล้วเพราะฉะนั้นเราควรใส่เป็นเซตเดียวกัน แต่ความเป็นจริงคือยากครับที่จะหาเซตเดียวให้มันตรงกันหมดเลย4แมวถูกไหมมีก็ขออนุญาตนำเสนอเอาตรงกลางถ้าเป็นนักธนูนะเอาเป็นรูปเบ่งกล้ามอย่างน้อย4ช่อง เอาแค่นี้ไปก่อน ต่อไปเป็นในส่วนทำไมพลังผมเยอะมากเลยนี่คนถามหมีนะล้าน4ล้าน5แต่ผมยิงเบามากเลยแพ้พวกพลังล้านหนึ่ง มันจะมีเหตุผลอยู่3ปัจจัยครับปัจจัยแรกก็คือค่าเม่นของเพื่อนๆน้อยนี่เวลาเพื่อนๆจะเข้าดันอะไรครับกดดันเข้าไปดูที่บอสมันจะมีบอกว่าเจ้าบอสใช้ฮิตเท่าไหร่เห็นไหมฮิตตัวนี้คือ 102.39 เราก็ต้องมีมากกว่า 102 ขึ้นไปครับมันจะไม่ยิงไม่มิดบางคนนะมีเห็นฮิตอยู่80บางคนฮิตอยู่90ก็แน่นอนอ่ะถ้าฮิต80 90หมีว่ายิงออกไปสัก10ดอกพลาดสัก3สัก4 damage ก็ตกสู้ไม่ได้แล้วหมีพูดถูกไหมเพราะนั้นค่าฮิตก็ควรจะทำ102ขึ้นไป ต่อไปข้อที่2ส่วนไหนบ้างก็คือทักษะกับคีควรต้อง50ครับถ้าเกิดสมมติคียังมี40อย่างเงี้ยแต่ทักษะ50ใช่ไหม มันก็จะติดคีเนี่ยสมมติหมียิงไป10ดอกติดคีสักประมาณ 8-9 ดอกมันก็คือไม่10ไงถูกไหมนี่ครับก็อย่างที่หมีบอกเนี่ยถ้าเกิดสมมติค่าคีเพื่อนๆ50มันก็คือติดแทบทุกดอกแล้วใช่ไหมถ้าเราทักษะ50มันก็คีเพิ่มเติมแทบทุกดอกเลย damage มันก็ต้องบวกเยอะกว่าที่ไม่ติดอยู่แล้วถูกไหมครับต่อไปเป็นส่วน speed 40อันนี้ยังต่ำแล้วก็ mastery เป็นไปได้ก็ควรจะ40 50ไปเลยถ้าเป็นไปได้ แต่ว่าเราพูดถึง mastery เอาไว้ระดับล่างสุดเลยควรจะเอาเนี่ยฮิตทักษะคี speed แล้วก็คี damage แค่คี damage ควรจะ 320% ขึ้นไปถ้าเป็นไปได้ถ้าไม่ได้ก็เอาแบบหมีก็ได้เนี่ย280แบบสายฟรีสายเติมน้อยแค่นี้ก็ยิงแรงแล้วครับแค่นี้ damage ก็ไม่ค่อยแพ้ใครแล้วแหละถ้าพลังพอๆกันนะ ถามว่ามีเรื่องอื่นอีกไหมก็แน่นอนว่าหมีมองว่าในเนี่ยเรื่องท่าเรื่องอะไรใส่ก็พยายาม เลือกไอ้ที่เราขาดแล้วกันครับอะไรที่เราขาดเราก็ทำไปแล้วกันประมาณนี้นะครับ แต่ว่าในอนาคตเนี่ยปังแมวจะมีผลมากนะเช่น skill ปังแมวตัวนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆต้องใส่หลักนำด้วยนะครับต้องใส่หลักนำด้วยมันถึงจะเห็นผลด้วยนะครับ แล้วก็เป็นในส่วนที่หมีบอกคือเซตแมวก็มันบวกเงาใช่ปะสมมุติถ้าเกิดเราไปยิงกับคนที่เขาแบบใส่ในอนาคตนะแบบเซต max แล้วเงี้ยเขาไปใส่เซตเงาเราไม่ใส่เซตเงา พูดถึงตอนเปลี่ยนคลาสแล้วนะ damage มันก็ต้องห่างด้วยนะครับ ประมาณนี้มันก็จะมีอยู่หลายจุด แต่จุดที่แบบว่าเห็นผลเลยก็คือค่าแม่นแน่นอน เพราะว่ายิงไปแล้วมันเห็นเลยครับ แล้วก็เป็นในส่วนติดที่ทุกดอก ประมาณนี้นะครับ อ่ะมีไม่มีอะไรแล้วครับ ก็ขอให้คนเล่นเกม Go Go Muffin อย่างมีความสุขนะครับเผื่อใครเป็นถามอะไรก็มาพูดคุยแลกเปลี่ยนได้นะครับผมอ่ะแล้วเจอกันนะครับ